ช่วงเดือนเมษายนนะครับทีมงานของเรานะครับลูกหนังติดล้อสัญจรอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับสิบเอ็ดที่สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับเป็นฟุตบอลประเพณีสงกรานต์นะครับส่วนวันที่ สิบสอง เมษายนนะครับไปอยู่ที่อำเภอสุวรรณคูหาโรงเรียนบ้านต้องนะครับไปเจอเจอกับพี่เชาได้นะครับมาที่การแข่งขันฟุตบอลอาวุโสนะครับก็จัดเป็นปีที่หกนะครับการแข่งขันฟุตบอล วี ไอ พี ซีเนียร์ฟุตบอลไทย สองพันยี่สิบเอ็ด ครั้งที่ หก นะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็เป็นเลทอายุ สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ปีนะครับก็เตะกันที่สนามบุญยจินดานะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด เป็นการชิงถ้วยรางวัลเกียรติยศนะครับของพลตำรวจตรีนิพนธ์เจริญผลประธานในพิธีวันนี้นะครับแชมป์ถ้วยดิวิชั่นหนึ่งครับได้แก่เพื่อนอัยการ เอฟ ซี รองแชมป์ถ้วยดิวิชั่นหนึ่งครับได้แก่เลิฟไทยแลนด์แชมป์ดิวิชั่นสองได้แก่สสสออสตาร์ไทยแลนด์ครับส่วนรองแชมป์ก็เป็นสโมสรธนบุรี เอส ซี ในส่วนของถ้วยดิวิชั่นสามครับแชมป์ได้แก่มูลนิธิจราจรภาคสามรองแชมป์ได้แก่ทีม ดี เอ็ม เอฟ เอฟ ซี นะครับนักฟุตบอลยอดเยี่ยมในรายการนี้ได้แก่นายพิพัฒน์ต้นกัญญานะครับก็เป็นนักเตะของเพื่อนอัยการนะครับนี่เป็นอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยส่วนดาวซันโวนะครับยิงไปห้าประตูนะครับจากกองหน้าของทีมเพื่อนอัยการบวรนะครับนั่นก็คือเอกรูนี่นะครับส่วนคู่พิเศษนะครับจบประมาณสองทุ่มครับได้แก่ทีมลูกหนังติดล้อสปอร์ตทีวีของเรานะครับรองแชมป์ก็เป็นเวอร์ซุสออสตาร์นะครับส่วนแชมป์ฟุตบอลดิวิชั่นหนึ่งถือว่ายิ่งใหญ่ รวบรวมนักเตะระดับทีมชาติไทยอดีตสโมสรต่างๆอยู่ในทีมนะครับ ท่านอัยการบวรก็กล่าวด้วยความรู้สึกดีใจครับ
ท่านพลตำรวจตรีนิพนธ์เจริญผล ประธานผู้ก่อตั้งมูลนิธิจราจร รองผู้บัญชาการตำรวจจราจรนครบาล ประธานในพิธีที่เคารพ และท่าน พันตำรวจโทสำรวยสมานสารวัตรหัวหน้าตมจังหวัดอุทัยธานี ที่ปรึกษามูลนิธิจราจร ท่านพนเอกฤทธิ์ณประภา ประธานมูลนิธิจราจร วุฒิชัยภัคมลผู้อำนวยการมูลนิธิจราจรภาคสามกระผมนายบุญเลิศผลดมร่วมกับสโมสรฟุตบอลซีเนียร์ไทยแลนด์บริษัทเวอร์โซสปอร์ตกรุ๊ปจำกัด บริษัทธนฤกษ์อินเตอร์เทรด ได้จัดกิจกรรมกีฬาฟุตบอลในวันนี้ ขอบคุณท่านที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในฟุตบอลทัวร์นาเมนต์รายการพิเศษซีเนียร์ฟุตบอลไทย สองพันยี่สิบเอ็ด ในครั้งที่ หก การจัดการแข่งขันกีฬาอาวุโสในครั้งนี้กำหนดจัดการแข่งขันรุ่นอายุ สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ปี ได้แก่สโมสรธนบุรี เอฟ ซี ดี เอ็ม เอฟ วี พี สองพันยี่สิบเอ็ด เพื่อนอัยการบวร สสอสตาร์ไทยแลนด์ เลิฟไทยแลนด์ และมูลนิธิจราจรภาคสาม และมีคู่พิเศษ ได้แก่ทีมมูลนิธิจราจร ทีมธรรมศาสตร์ ทีมลูกหนังสปอร์ตทีวี ทีมซีเนียร์ไทยแลนด์ วัตถุประสงค์ในการจัดการแข่งขันเพื่อเปิดตัวมูลนิธิจราจรภาคสามและภาคหนึ่งให้เป็นที่รู้จักโครงการเพื่อสนับสนุนการส่งเสริม การแก้ไขปัญหาจราจร เช่น ป้ายจราจร การป้ายบอกทาง ร่วมมือและประสานงานกับภาครัฐ แล้วก็ส่งเสริมให้ประชาชนได้ออกกำลังกาย การจัดการแข่งขันในครั้งนี้ ก็จัดการแข่งขันในกลุ่มของเพื่อนอาวุโส และก็มูลนิธิจราจรภาคหนึ่ง บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานกล่าวการแข่งขัน ขอกราบเรียนเชิญครับ
พวกเรานั้นเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานจราจรในแต่ละจังหวัดอยู่แล้วนะครับจะจำเป็นจะต้องมีความร่วมมือร่วมงานในแต่ละจังหวัดด้วยกันนะครับ วันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับในการจัดการแข่งขันฟุตบอลเพื่อเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับต่อสุขภาพ ของเจ้าที่อาสาจราจรทุกท่านนะครับก่อนที่ท่านจะไปช่วยผู้อื่นนั้นตัวเราเองนั้นจะต้องมีความปลอดภัยนะครับมีความแข็งแรงเป็นอันดับต้นก่อนอันดับแรกก่อนนะครับ ในอนาคตน่าจะมีการเตะฟุตบอลหรือกีฬาแต่เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างมูลที่จราจรแต่ละจังหวัดกับเจ้าที่ตำรวจแต่ละจังหวัดด้วยนะครับ ก็จะเป็นการดียิ่งนะครับเป็นการเชื่อมความสามัคคีแล้วก็เชื่อมการทำงาน ให้มีความคล่องตัวและมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับก็ขอบคุณคณะกรรมการที่ได้จัดงานในวันนี้ทุกท่านนะครับ และขอบคุณท่านผู้อำนวยการมูลที่จรภาคหนึ่งด้วยนะครับเป็นการเปิดตัว ท่านอาสาสมัครอาสามาที่จะเป็นผู้อำนวยการภาคหนึ่งนะครับอาสาจราจรของมูลนิธิจราจรภาคหนึ่งนั้นก็ขอทางมูลนิธิต้องขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับและขอบคุณเจ้าที่ ทุกท่านที่คณะทำงานในวันนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ในนามทีมเพื่อนอัยการผมอัยการบวรยศคงนะครับขอบคุณฝ่ายจัดนะครับที่ได้มีโอกาสให้ทีมเพื่อนอัยการมาร่วมกิจกรรมฟุตบอลอาวุโสนะครับที่สนามแห่งนี้นะครับสุดยอดครับของของได้เข้าร่วมการแข่งขันก็ด้วยความยินดีทีมฟุตบอลเพื่อนอัยการเป็นฟุตบอลหาเพื่อนก็หลายเวทีที่อัยการเองนะครับนำทีมงานไปร่วมกิจกรรมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ สนามบุญญกินดานะครับสโมสรตำรวจแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติครับถือว่าได้รับเกียรติจากฝ่ายจัดที่ได้เชิญทีมเพื่อนอัยการนะครับได้เข้าร่วมครับก็ขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับผมนายเจตจันทรไพศิษฐ์สโมสรธนบุรี เอส ซี นะครับ ขอขอบคุณกิจกรรมดีๆที่มีมาถึงหกครั้งนะครับและครั้งนี้ เรามีโอกาสได้ร่วมก็ขอให้กิจกรรมนี้มีตลอดไปได้พบกับสนาม ไทยลีกเป็นครั้งแรกด้วยก็ภูมิใจแล้วก็น้องก็ตั้งใจเล่นกันทุกคนนะครับเราพยายามทำทีมให้ พร้อมสำหรับ สโมสรสมัครเล่น แล้วก็ตั้งใจอยากจะให้ทุกคนมีความสุขในเกม
อาจารย์อิสเรศเบียดตะคูนะครับวันนี้มาในฐานะของผู้ฝึกสอนของทีมเลิฟไทยแลนด์นะครับซึ่งวันนี้ผลงานของเราก็เสมอไปแมตช์แรกนะครับก็เหลืออีกหนึ่งแมตช์นะครับสำหรับในในรอบแรกนะครับ นะครับก็ ขอขอบคุณมากครับสำหรับรายการนี้นะครับ
ผมร้อยตำรวจตรีนิพนธ์เงินแก้วครับ เป็นรายการที่ดีมากครับ ให้ผู้สูงอายุได้มาออกกำลังกายกันครับ ขอบคุณมากครับ
ผมผมธนพลบรรณาลักษณะนะครับก็ประธานสโมสรดีไมเฟนฟุตบอลคลับ สำหรับวันนี้นะครับก็ได้พาทีมดีเอฟ วี พี มาร่วมแข่งขันฟุตบอล วี พี ซีเนียร์ฟุตบอลไทยนะครับก็ขอบคุณฝ่ายจัดนะครับที่ให้โอกาสนะครับของทีม ดี วี พี มามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ก็เป็นการรวมตัวการแข่งขันเป็นทางการครั้งแรกของ ดี เอฟ วี พี นะครับ ครับก็ ก็วันนี้ก็ ไม่เน้นผลนะครับเราเน้นเน้นกิจกรรมส่วนร่วมนะครับ
วันนี้การแข่งขันกีฬาฟุตบอล วี พี ซีเนียร์ฟุตบอลไทย สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็ได้เสร็จสิ้นจบลงด้วยดีขอบคุณทุกทีมนะครับที่ส่งทีมเข้าร่วมกิจกรรมในในครั้งนี้ด้วยนะณสนามปุญญจินดาสโมสรตำรวจนะครับ แล้วก็จะมีทีม ทีมเพื่อนในการบวรนะครับที่ได้คว้าแชมป์ไปในสาย A แล้วก็จะมีทีมสสอตาไทยแลนด์ทีมเลิฟไทยแลนด์นะครับแล้วก็ทีมมูลนิธิจราจรภาคสามนะครับทีมสโมสรธนบุรี เอส ซี นะครับจะมีคู่พิเศษนะครับในส่วนของทีม ซีเนียร์ไทยแลนด์นะครับแล้วก็ลูกหนังติดล้อสปอร์ตทีวีนะครับตามด้วย ทีมธรรมศาสตร์แล้วก็ เวอร์ซุสสปอร์ตกรุ๊ปนะครับแล้วก็ในส่วนของทีมต่างๆที่เข้าร่วมกิจกรรมแล้วก็ทีมสามย่านปทุมวันนะครับวันนี้ก็จบลงได้ดีนะครับก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับขอบคุณทุกทีมขอบคุณทุกท่านที่ได้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยขอบคุณสนามบุญญจินดานะครับสโมสรตำรวจที่อำนวยความสะดวกสนามจัดการงานให้ในครั้งนี้ด้วยนะครับผมกราบขอบคุณนะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เกิดขึ้นที่สนามบุญยจินดานะครับถนนวิภาวดีรังสิตนะครับเป็นฟุตบอลระดับอาวุโสนะครับสี่สิบสี่ ห้า ห้าสิบปีนะครับแล้วก็จบด้วยคู่พิเศษนะครับก็จบไปแล้วนะครับก็ต้องกลับมาติดตามในครั้งที่เจ็ดกันต่อไปนะครับล่ำลากันด้วยสามประตูของทีมแชมป์ถ้วยดิวิชั่นหนึ่งนะครับแต่ละประตูก็สวยสดงดงามนะครับจริงๆแล้วคือมีสี่ประตูนะครับเรามีแค่สามประตูลากันตรงนี้นะครับกับรายการลุยขอบสนามวิชาสวัสดีครับ เย้
ครับให้กับพิพัฒน์พิพัฒน์ต้นกัญญาบุญธงพิพัฒน์ยังได้ครับดึงบอลมาแล้วครับเปิดมาเสาไกลแล้วก็โอ้โห เอกรูนี่ขึ้นไปมงแบบกล้าๆกลัวๆนะครับแล้วบอลก็ไม่ตรง ขอบคุณพี่ครับครับ ไม่รับหน้าเข้าขวาแต่ด้านในให้สนอสนอจริงโอ้โห ทำชิงสองคนครับแล้วบีบด้วยหัวเกลือครับแล้วก็เป็นประตูครับ โอ้โห สวยงามเหลือเกินนะครับเล่นกันสองคนครับทำชิงหนึ่งสองแล้วกลับมาอยู่ที่สนอคำพานะครับ เอาไม่ใช่เอกครับจังหวะนี้เราถึงเส้นตัดมาด้านในเอกยิงโอ้โห ตามสูตรนะครับสุดเส้นแล้วตัดมาให้กับเอก รูนี่ครับซัดเข้าไป พิพัฒน์พิพัฒน์โจเข้าซ้ายซ้ายแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อย โอ้ โอ้ นี่ยิงแบบเน้นๆนะครับคือยิงเสานะครับ โอ้ ครั้งที่หกได้แก่ ทีมเพื่อนอัยการมาวะ
โกลเด้นบอลสุดยอดเท่านั้นที่จะได้ไป โกลเด้นบอล โกลเด้นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล โกลเด้นบอล โกลเด้นบอล รางวัลเกียรติยศของนักเตะไทย คือความภูมิใจของคนลูกหนังคือแรงพลังของความสำเร็จ จะเหน็ดจะเหนื่อยเท่าไรอย่าท้อรางวัลที่รอมันใจอยู่นะ